ปี 2521 ณ ที่ทำการบริษัทผลิตหนัง สยามสตาร์โปรดักชั่น กำธรทัพคันไล นักแสดงที่ผันตัวเองมาจากการเป็นนักธุรกิจชิปปิ้ง เข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ปี 2514 และก่อตั้งบริษัทสร้างหนังแห่งนี้ขึ้นมาตั้งแต่ปี 2518 สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยแววครุ่นคิด เขาอยากให้หนังเรื่องแรกของบริษัทเป็นแนวหนังที่ยังไม่เคยมีใครสร้างมาก่อน ผมคิดชื่อเรื่องได้แล้วนะครับ กำธรกล่าวในที่ประชุม แต่ผมว่าหนังเรื่องนี้เราควรทำอะไรสักอย่างพิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการโปรโมทหนังในอีกทาง แล้วเราจะทำอะไรกันดีคะ นางเอกสาวสวยตาโต อดีตรองนางงามมิส BCC ผู้เป็นคู่ชีวิตเอ่ยขอความเห็น ป๋องแป๋ง ผมจะทำป๋องแป๋ง และหนังเรื่องนี้จะชื่อว่าทายาทป๋องแป๋ง จะให้ใครเล่นดีคะ ก็ปุ๊ไง ปุ๊เป็นนางเอกเรื่องนี้เหมาะที่สุดเลย ทุกคนในที่ประชุมเห็นด้วยกับหัวเรือใหญ่ ผู้มีไอเดียบรรเจิด ปุ๊ยิ้มกว้าง ดวงตาเป็นประกาย เต็มไปด้วยความหวัง นี่คือหนังเรื่องแรกของบริษัทของเขากับเธอ เธอคือนางเอกสาวดาวรุ่งที่กำลังมาแรงในเวลานั้น ปุ๊มีชื่อจริงว่าปิยมาศมนยกุล เกิดเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2495 ซึ่งตรงกับวันปิยมหาราชพอดี ที่จังหวัดนครราชสีมา จบการศึกษาจากโรงเรียนศรีสุริโยไทย หลังจากพ่อแม่แยกทางกัน แม่เจือได้พาเธอไปอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ เธอจึงได้เรียนต่อจนจบระดับปวสที่นั่น ปี 2512 ปุ๊ปิยมาศอายุ 17 ปี ขณะกำลังเรียนนาฏศิลป์กับครูสัมพันธ์พันมณี ครูนาฏศิลป์ประจำสถานีโทรทัศน์ช่อง 4 บางขุนพรหม สุรินทร์แสงขำ เจ้าหน้าที่ฝ่ายรายการทีวีของสถานีไปเห็นเข้า จึงได้ชักนำชักชวนให้เธอเข้าสู่วงการ โดยเริ่มต้นด้วยการเดินแบบแฟชั่นเสื้อผ้าต่างๆ อยู่พักใหญ่ ปี 2514 เธออายุย่าง 19 ปี ได้เข้าร่วมประกวดนางงามที่ทางสมาคมศิษย์เก่ากรุงเทพคริสเตียน เป็นเจ้าภาพจัดขึ้น เรียกว่านางงามมิส BCC ผลปรากฏว่าเธอได้รองนางงามจากเวทีนี้ ปี 2515 เวทีนางงามกลายเป็นใบเบิกทางให้เธอก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ เป็นเด็กฝึกการแสดงอยู่นานพอสมควร เพื่อเตรียมความพร้อมเป็นนางเอกในหนังเรื่องแรกของชีวิต ปี 2517 ขัง 8 คือหนังเรื่องแรกของเธอ ในบทของผู้ต้องขังหญิง ดาวสวัยไพจิตรได้ประกบกับสองพระเอกดังแห่งยุค สรพงษ์ชาตรี และกรุงศรีวิไล หนังจากค่ายบางกอกการภาพยนตร์ มีวินิตภักดีวิจิตรกำกับการแสดง ปรากฏว่าหนังประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้น ทำรายได้ถึง 3 ล้านบาท ปุ๊ปิยมาศมนยกุล แจ้งเกิดทันที เธอเข้าวงการในห้วงยามที่หนังชีวิตกำลังมาแรง ทุกค่ายหนังต่างแข่งขันกันสร้างหนังชีวิตออกมาเป็นระลอกใหญ่ ก่อนหนังบู๊ภูธรจะแทรกบ่อน้ำตาดราม่าแย่งพื้นที่ตลาดหนังได้สำเร็จ แน่นอนว่าหนังทุกค่ายเต็มไปด้วยแนวระเบิดภูเขาเผากระท่อมแทบทั้งนั้น หลังปี 2517 เป็นต้นมา หลังจากที่ขังแปดแจ้งเกิดให้เธอแล้ว เธอจึงได้มีโอกาสเล่นในบทบาทอันหลากหลาย กระทั่งปี 2520 หนังบู๊ภูธรได้ยึดหัวหาดหนังไทย นานร่วมทศวรรษ หลังจากเธอเข้าวงการได้ไม่นาน คือราวหลังปี 2517 กำธรทัพคันไลเป็นนักแสดงอายุ 33 ปี ขณะนางเอกน้องใหม่อย่างปุ๊ปิยมาศมนยกุล เพิ่งย่างเข้าสู่ปีที่ 22 ของชีวิต แรกพบศพพัก เธอไม่ได้สนใจนักแสดงหนุ่มขี้เก๊ก แต่งตัวเวอร์ ขับรถแรงอย่างกำธรทัพคันไลเลยแม้แต่น้อย กลับรู้สึกไม่ถูกชะตาเสียด้วยซ้ำ แรกเริ่มเข้าวงการ ช่วงนั้นเธอยังไม่มีรถยนต์เป็นของตัวเอง จังหวะนี้เองที่นักแสดงหนุ่มอย่างกำธรจึงเสนอตัวขันอาสาไปรับไปส่ง และด้วยความจำเป็น บวกกับเหตุผลประกอบสร้างอีกหลายอย่างในเวลานั้นทำให้เธอยอมรับการช่วยเหลือ ยอมรับน้ำจิตน้ำใจจากเขา ให้เขาช่วยพาไปทำธุระ ไปหาหมอ ไปซื้อเสื้อผ้า และไปรับไปส่งที่บ้าน ต้นรักของคนทั้งสอง จึงเริ่มผลิบานขึ้นเรื่อยๆ ภายใต้กรอบเกณฑ์ประเพณีอันดีงาม และอยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย ตั้งแต่ปี 2520 นับย้อนขึ้นไปอีกหลายปี วงการหนังไทยมีกฎเหล็กที่ถือเป็นข้อห้ามข้อใหญ่อยู่ข้อหนึ่ง นั่นก็คือห้ามนักแสดงมีแฟน โดยเฉพาะพระเอกนางเอก หรือนักแสดงตัวเอเอเด่นๆทั้งหลาย รสนิยมของคนดูสมัยนั้น เขามองว่าดารานักแสดงคือสมบัติของเขา เขาจึงรักและหวงแหน ชนิดที่ใครจะมาแย่ง ดารานักแสดงที่ตนชื่นชอบไปจากเขาไม่ได้ หากนักแสดงคนใดมีแฟน หลายครั้งถึงขนาดโดนแฟนคลับเหล่านี้บอยคอตคือไม่ติดตามผลงานอีกต่อไป ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะมีผลกระทบต่อไปอีกมากมาย ปุ๊ปิยมาศหลังแจ้งเกิดจากเรื่องขัง8ปี 2517 เธอก็ได้มีผลงานต่อเนื่องมาจนถึงปี 2520 ซึ่งมากกว่า 20 เรื่องด้วยกัน เป็นการรับบทบาทที่หลากหลาย ทั้งหนังบู๊ ดราม่าชีวิต และหนังผี เช่น โรงแรมผี หัวใจร้อยห้อง ผยอง อสูรสวาท ชุมแพ สามหัวใจ สิงสลัม อีสาวอันตราย ไอ้แมงดา เสาห้า ทีใครทีมัน ทางเสือผ่าน ลูกเจ้าพระยา ปี 2520 ความรักระหว่างเธอกับกำธรสุกงอมหอมหวาน แต่ก็เป็นรักต้องห้ามในยุคที่คนดูไม่ยินยอมให้นักแสดงที่ตนชื่นชอบมีแฟนได้ ในที่สุดเพื่อตัดปัญหา เธอจึงตัดสินใจแอบไปแต่งงานกับชายคนรักไกลถึงต่างจังหวัด นั่นก็คือที่จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายร่วมเป็นสักขีพยานความรักในครั้งนี้คำว่าชีวิตครอบครัวได้เริ่มขึ้นณวินาทีนั้น หลังจากใช้ชีวิตร่วมกันไม่นาน ธุรกิจใหม่ที่ทั้งสองกระโดดลงจับ คือเปิดบริษัทสร้างหนัง ในยุคนั้นถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปแล้ว ที่ให้ภรรยาเป็นผู้อำนวยการสร้าง ให้สามีเป็นผู้กำกับการแสดง เหมือนอย่างคู่ของคมอัคเดชผู้สร้างหนังรายใหญ่ ก็ยกให้ภรรยาครองตำแหน่งผู้อำนวยการสร้างเช่นกัน แล้วตนก็มาเป็นผู้กำกับการแสดง บริษัทสร้างหนัง อย่างสยามสตาร์โปรดักชั่นของกำธรทัพคันไลกับปุ๊ปิยมาศมนยกุลก็เช่นกัน ปี 2521 หลังจากประชุมเสร็จ ทีมงานก็ลงมือสร้างทันที ทายาทป๋องแป๋ง หนังเรื่องแรกของบริษัทเข้าฉายเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2521 ผลปรากฏว่าหนังตลกแนวตลาดแต่ตะลุยแหลกเรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นเป็นประวัติการณ์สมบัติเมธานีผู้รับบทพระเอกเคมีเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อกับปุ๊ปิยมาศผู้รับบทนางเอกในเรื่อง และที่กำธรได้ทำแหวกแนวกว่าใครๆ จนถือเป็นนวัตกรรมใหม่ทางการตลาดหนัง นั่นก็คือการผลิตของเล่นเพื่อจำหน่ายจ่ายแจกคนดู โดยเฉพาะคนดูเด็กๆ และวัยรุ่น กลายเป็นไอเดียสำคัญของผู้กำกับไอเดียบรรเจิดคนนี้ไปในที่สุด ที่หนังทุกเรื่องที่เขาสร้างจะต้องมีของเล่นเป็นตัวแทนของเรื่องนั้นๆ ด้วยทุกครั้ง เรียกว่ากำธรทอย จากปี 2521 ถึงปี 2537 กำธรกับปิยมาศคู่รักคู่หวานแห่งวงการหนัง ได้สร้างหนังร่วมกันถึง 12 เรื่อง ซึ่งล้วนแต่เป็นหนังตลกทั้งนั้น ที่แหวกแนวตลาดหนังบู๊ภูธรออกมาได้สำเร็จและอย่างสง่างาม นางเอกผูกขาดทั้ง 12 เรื่อง จะเป็นใครไปไม่ได้ กำธรเลือกคู่ชีวิตของเขาเป็นนางเอก นั่นก็คือปุ๊ปิยมาศนั่นเอง ถือเป็นนางเอกหนังตลกคนแรกของวงการหนังไทย หนังทุกเรื่องกลายเป็นหนังทำเงิน จนนักข่าวสายบันเทิงตั้งฉายาให้เธอว่า นางเอกหนังตลกร้อยล้านคนแรกของไทย หนัง 12 เรื่อง เรียงลำดับตามปีที่สร้าง คือทายาทป๋องแป๋ง เขยใหม่ปึงปัง เต้าหวยไหลเหลียว ไอ้หยาอาตือ มาดามยี่หุบ นางสาวเย็นฤดี สวัสดีคุณนาย ตะวันยิ้มแฉ่ง แหม่มกะปิ อีจู้กู้ปู่ป้า แฝดแบบว่า และมาดามยี่หุบภาคสองจากอังกฤษถึงประเทศไทยไปบางปลาม้ามากรุงเทพ มาดามยี่หุบถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงของปุ๊ปิยมาศมนยกุล ที่มีวลีติดหูว่า มาดามยี่หุบพลุพลุโผล่โผล่ใครยั่วโมโห ฉันโผล่ไม่หุบ ปุ๊ปิยมาศไม่อาจมีลูกได้ กลายเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เธอต้องเสียสามีไปกำธรทับคันไลแอบไปแต่งงานกับชลดาศรีราวี สาววัยไม่ถึง 20 ปี มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ชื่อว่าสกุลตลาทับคันไล เมื่อรักลงเอยอย่างนี้ นางเอกสาวตาโตสวยคมอย่างเธอ จะทำอย่างไรได้เล่า นอกจากทำใจ ปุ๊ปิยมาศตัดสินใจถอยหลังออกมาด้วยความเข้าใจอดีตสามีและไม่โทษว่าเป็นความผิดของใครเธอกับเขาได้หย่าร้างกันไปในปี 2543 ด้วยความดีของอดีตสามีและด้วยความผูกพันที่เคยมีร่วมกันเธอยังกลับไปดูแลอดีตสามีจนถึงวาระสุดท้ายกำธรทับคันไลจากไปเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2544 ด้วยโรคมะเร็งตับและปอด ปี 2548 ปุ๊ปิยมาศในวัย 53 ปีได้สร้างความฮือฮาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยการสลัดอาภรณ์ให้ช่างภาพโน้ตมือหนึ่งบีธีรพงษ์เลียวลักวงศ์บันทึกภาพเพื่อทำเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กแนว photo diary ชุด My Way เธอมองว่านี่คือทางของฉันนี่คือสรีระเรือนร่างของฉันนี่คือชีวิตของฉัน ครั้งหนึ่งในชีวิตเธออยากมีภาพตัวเองเก็บไว้เป็นที่ระลึกปี 2550 นางเอกมาดามยี่หุบ ปุ๊ปิยมาศได้จ้องตากับความตายเธอป่วยเป็นไวรัสซีเพราะรับบริจาคเลือดจากคนอื่นผลของเชื้อโรคทำให้เธอเป็นโรคตับแข็งและตับเสียไปแล้วกว่า 60% แต่เธอก็สามารถฝ่าฟันกับน้ำมือมัจจุราชรอดมาได้ราวปาฏิหาริย์ ปัจจุบันปุ๊ปิยมาศมนยกุลยังรับงานแสดงและเป็นหนึ่งในคณะบุญที่ชื่อว่าคณะคนร่วมทางทำกิจกรรมกุศลบูรณะเสนาสนะพระพุทธรูปซ่อมแซมโบสถ์วิหารศาลาการประเรียนด้วยทุนของชาวคณะเองที่ช่วยกันลงขันคนละไม้คนละมือตามแต่กำลังของศรัทธาทุกอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาในชีวิตทำให้วันนี้ของชีวิตเต็มไปด้วยคุณค่าและความสง่างามปุ๊ปิยมาศมนยกุลมันยากมากที่คนเราจะรักกันได้ขอให้มีความสุขมากมายครับ